การระบาดของโควิด-19 ในประเทศไทยในครั้งนี้ คงไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะทำให้นักท่องเที่ยวจีน ไต้หวัน หรือว่าเกาหลีจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่และประเทศไทยเมื่อไหร่ ประเด็นอยู่ที่เขาเดินทางกลับประเทศแล้วเมื่อไหร่ที่รัฐบาลของประเทศต้นทางจะกำหนดว่าไม่ต้องมีการกักตัว นั่นจะเป็นประเด็นหลักที่จะทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มชาติของเอเชียเหล่านี้กลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยและเชียงใหม่ของเราครับ
คนจะน่าจะมาแล้วมันจะ11 โมงแล้วหรอ สวยเนาะพัฒนาแล้วก็โอเค แลน
นวดอ่ะ อ๋อ ยายเป็นหมอนวดเหรอยายตั้งโควิดนี่ยาย